ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คนละประเด็นกัน สล็อตป้องซาลาห์เปล่าเสียสมาธิจนยิงเป้าพลาด อาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลกล่าวว่าการที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงลูกจุดโทษไม่เข้า มันไม่ได้เป็นเพราะดาวเตะชาวอียิปต์เสียสมาธิจากปัญหาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใด ในช่วงไม่กี่วันก่อนที่ลิเวอร์พูลจะชนะเรอัลมาดริดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น ซาลาห์จุดประเด็นร้อนด้วยการให้สัมภาษณ์ว่าผิดหวังที่ยังไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลสักที ทั้งที่เขาจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้แล้ว ซึ่งพอถึงเกมกับราชันชุดขาว ซาลาห์ก็ยิงลูกจุดโทษไม่เข้า แต่ยังดีที่ทีมเก็บสามแต้มได้ สล็อตซึ่งเตรียมนำทีมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยว่าการที่โมซาลาห์ยิงลูกจุดโทษไม่เข้า มันไม่ได้เป็นเพราะเขากำลังเสียสมาธิจากเรื่องสัญญา ไม่ใช่แบบนั้นเลย คนเราสามารถยิงลูกจุดโทษพลาดได้อยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าโมเสียสมาธิจากการเจรจาเรื่องสัญญา กุนซือชาวดัตช์บอกได้ว่าไม่ได้ขอเคล็ดลับจากคนของเฟยนูร์ดในเรื่องการดวลกับแมนซิตี้แต่อย่างใด หลังจากทีมเก่าของเขาเพิ่งไล่ตีเสมอแมนซิตี้ในเกมแชมเปี้ยนลีกได้ แน่นอนว่าในฮอลแลนด์และสำหรับผมเองในฐานะแฟนบอลเฟยนูร์ดนะผมแทบไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เห็น ตอนที่สกอร์มันเป็นสามต่อหนึ่งคุณคิดกับตัวเองว่าก็โอเคแหละ แต่จากนั้นซิตี้ก็กลับมาคุมเกมได้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นสกอร์มันก็เป็นสามต่อสองแล้วก็เป็นสามต่อสามเฉยเลย คุณไม่ได้เห็นเรื่องแบบนั้นกันได้บ่อยๆ ผมได้คุยกับคนไม่กี่คนของทีมเฟยนูร์ดเพื่อแสดงความยินดีกับพวกเขา แต่เราไม่ได้คุยเรื่องแท็กติกกันเลย ผมไม่ได้ถามพวกเขาว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้าง ผมสามารถวิเคราะห์เกมด้วยตัวเองได้ คือที่ผมกำลังจะพูดนี่มันไม่ใช่ว่าผมอยากจะดูหมิ่นผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นหรอกนะ แต่เกมนั้นซิตี้ครองเกมเอาไว้ได้หมด ถ้าเป็นวันอื่นๆแล้วก็พวกเขาก็คงจะเก็บชัยชนะได้ไปแล้ว สื่อท้องถิ่นอ้างฟานไดค์ตัดสินใจอยู่หงส์ต่อ แอนฟิลด์วอชรายงานว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วที่จะต่อสัญญาใหม่กับสโมสรออกไปอีก หลังจากยืดเยื้อมานานหลายเดือน เซนเตอร์วัย สามสิบสาม ปีรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นสามแข้งสำคัญของหงส์แดงที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ ที่ผ่านมาแทบดูไม่มีความเคลื่อนไหวเท่าที่ควร จนสร้างความกังวลให้แฟนบอล เนื่องจากเวลาล่วงเลยจะเข้าสู่เดือนธันวาคมแล้ว ที่ผ่านมากองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์มักเลี่ยงตอบคำถามเมื่อสื่อพยายามถามถึงเรื่องการต่อสัญญา แต่ล่าสุดทางแอนฟิลด์วอชระบุว่าฟานไดค์ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า โดยพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร แม้ว่าจะอายุเข้าสู่ สามสิบสี่ ในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็ตาม แต่ก็ยังปักหลักในแนวรับอย่างแข็งแกร่ง รายงานเสริมว่าด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้การเจรจานั้นง่ายกว่าของซาลาห์ที่รับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในขณะที่เทรนต์ยังลังเลว่าอยากจะไปเล่นกับเรอัลมาดริดที่สนใจอย่างจริงจังหรือเปล่า นอกจากนี้เอเย่นต์ของฟานไดได้ทำการแจ้งกับบรรดาสโมสรที่สนใจทราบแล้วว่านักเตะจะไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์และเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นกับการประกาศการต่อสัญญาใหม่ เชียเรอร์แย้มสาเหตุที่ทำให้ซาลาห์ออกมากดดันลิเวอร์พูลเรื่องสัญญาใหม่อลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชื่อว่าเบื้องหลังที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลออกมาพูดเรื่องสัญญาฉบับใหม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นเนื่องจากได้รับการหนุนหลังจากเอเย่น อดีตดาวยิงเลือดผู้ดีกล่าวว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าโมซาลาห์ถูกบอกให้พูดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ไว้ในแอนฟิลด์ให้ได้นั้นเนื่องจากแข้งรายนี้ยังมีฝีเท้าระดับโลก คอลิมอร์ซึ่งปัจจุบันรับบทกูรูกล่าวว่าการหานักเตะมาแทนที่โมซาลาห์คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่หากมองไปรอบๆในวงการฟุตบอลยุโรปผู้เล่นดีๆมูลค่าหลายร้อยล้านแถมหลายคนยังคุณภาพไม่เท่ากับซาลาห์เลยด้วยซ้ำแต่อย่าลืมว่าเมื่ออายุมากขึ้นความเร็วของพวกเขาก็จะลดลงไปด้วยแต่สำหรับซาลาห์เขามีความสุดยอดในการเคลื่อนที่หาตำแหน่งและความเฉียบคมของเขายังคงอยู่ในระดับท็อปคลาสการทำประตูและแอสซิสต์ของเขายังคงสม่ำเสมอและเขาก็ไม่มีปัญหานอกสนามเลยจากมุมมองของตลาดเขาเป็นผู้เล่นมุสลิมที่มีชื่อเสียงจากอียิปต์เป็นที่รักของผู้คลั่งไคล้ฟุตบอลและเป็นผู้เล่นที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกการเสนอสัญญาใหม่ให้ซาลาห์มันก็สมเหตุสมผลสำหรับลิเวอร์พูล สำหรับดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงแค่จบซีเดวิดออสตินจาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลรู้สึกว่ามาตินซูบิเมนดี้มีโปรไฟล์ที่สมบูรณ์แบบในแง่ของสิ่งที่อาร์เนอร์กำลังมองหาอยู่สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลขหกและพวกเขาก็ไม่ได้มองหาทางเลือกอื่นในเดือนสิงหาคมเพราะพวกเขารู้สึกว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะมีโปรไฟล์ที่ตรงตามแบบที่พวกเขาต้องการความชื่นชมที่พวกเขามีต่อมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ยังคงอยู่จนถึงตอนนี้และผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลก็มีความเชื่อที่ว่าซูบิเมนดี้ได้รับแรงกดดันจากเรอัลโซเซดาดให้คงอยู่กับสโมสรที่เขารักมาตั้งแต่เด็กต่อไปก่อนที่จะเปลี่ยนใจโดยในตอนแรกบ่งบอกว่าเขามีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปเมอร์ซี่ไซด์ เรอัลโซเซดาดและซูบิเมนดี้ยังคงโต้แย้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวและเป็นผู้เล่นที่ไม่อยากที่จะกลายเป็นคนทรยศต่อสโมสรจึงตัดสินใจเลือกที่จะอยู่ที่นั่นต่อไป เจมส์เพียสจากดีแอตเลติกยืนยันว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่ยอมตัดใจจากมาตินซูบิเมนดี้กองกลางตัวรับจากเรอัลโซซิดาดเลยในเวลานี้ แม้ว่าหงส์แดงจะพบกับความผิดหวังที่ถูกมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบห้า ปีทำการปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมกับพวกเขาก็ตาม แต่นั่นเป็นเรื่องที่สโมสรลิเวอร์พูลเข้าใจได้ เนื่องจากเหล่าบรรดาผู้บริหารที่สโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าซูบิเมนดี้นั้นตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากโซเซียดาดที่ต้องการให้เขาอยู่กับสโมสรที่เขาเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆต่อไป เมื่อเขาเปลี่ยนใจภายหลังโดยในตอนแรก เขาระบุว่าเขาต้องการย้ายมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลจริงๆ แพทริกแบเกอร์นักข่าวจากสกายเยอรมนียืนยันว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรที่กำลังมีความสนใจและเฝ้าติดตามดูพัฒนาการของเจมี่ไบโน กิตเทนปีกดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ในเวลานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ได้ทำการขยายสัญญากับปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไปเมื่อปีที่แล้วจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และเพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาประมาณ สาม ล้านยูโรต่อปี ไม่มีโบนัส ปัจจุบันกิตเทนยังไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์เขายังคงรู้สึกสบายใจกับที่นี่ และต้องการอยู่ต่ออย่างน้อยอีกหนึ่งปี แต่ข้อมูลจากสกายอินโฟกิตเทนมองเห็นอนาคตระยะยาวของเขาในพรีเมียร์ลีกสโมสรที่มีศักยภาพอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี และสเปอร์ ได้ติดต่อกับเอเย่นของนักเตะไปบ้างแล้ว หากมีสโมสรไหนก็ตามที่จะยื่นข้อเสนอในเงินจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโร นั่นก็ไม่ทำให้ดอร์ทมุนด์สนใจได้ เพราะพวกเขามองตัวเลขที่สูงกว่านั้นมาก และอาจจะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว เอนริกโดนแฟนหงส์ถล่มโซเชียลตัวการทำอีบูเจ็บ แฟนบอลลิเวอร์พูลบางกลุ่มคอมเมนต์ด้วยข้อความเหยียดผิวเอนริก เพราะยังแค้นการที่กองหน้าดาวรุ่งของเรอัลมาดริดเข้าปะทะอิบราฮิมาโกนาเต้จนได้รับบาดเจ็บ โกนาเต้โพสต์ยืนยันว่าพบกับอาการบาดเจ็บจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์และเตรียมจะต้องพลาดการช่วยลิเวอร์พูลทำศึกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาทิตย์นี้ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสเจ็บจากจังหวะปะทะกับเอนริกแม้อยู่ในสนามจนจบ แต่หลังจบเกมดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมีอาการกระเพลกระหว่างออกจากสนามหลังทราบข่าวว่าโกนาเต้อดช่วยทีมเจอแมนซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ทำเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลรู้สึกเศร้าใจ และบางส่วนก็ไปลงกับเอนริก โพสต์ในอินสตาแกรมล่าสุดของแนวรุกวัย สิบแปด ปีเต็มไปด้วยคอมเมนต์เชิงลบ ทั้งการเม้นอีโมจิรูปลิง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเหยียดผิว รวมถึงการแช่งให้เจ็บหนักอีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ